โอ้ย เป็นคอร์นด็อกที่น้องกิ๊ฟตามหามานานค่ะ วันนี้เราไปธุระตรงแถวสยามเราไปเจอมา น้องกิ๊ฟบอกว่าขอสักหนึ่งไม้เถอะ น้องกิ๊ฟจะพูดอะไรหน่อยไหมคะ คือมะแหม่มก็ไม่รู้จักนะ
먹방.
เราจะลาจากกันคลิปนี้ด้วยชีสที่มันยืดยืดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คือเขาตามหามานานมากค่ะ มะแหม่ม
Bye.
มะแหม่มก็ลอง search ดูจะมีร้านไหนนะที่มันแบบ อืม รสชาติที่มันโอเค เราก็เจอร้านนี้ไปเจอแต่โคเรียเต็มร้านเลยค่ะ เฮ้ย